เป็นดีๆ แบบนี้ขอบคุณสำหรับ Big C ที่ให้เราได้จัดงานดีๆ แบบนี้กับสถานที่ที่นี่ค่ะกับ Big C Place รัชดานะคะ และที่ขาดไม่ได้ปรบมือให้กับฮาร์ทและแม็กนัทอีกครั้งหนึ่งค่ะ น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ แล้วอยู่กันยาวๆ แบบนี้ แล้ววันนี้หมดหน้าที่ของดาด้าแล้ว เดี๋ยววันนี้ขอยกเวทีแห่งนี้ในช่วงท้าย ส่งต่อให้แม็กนัทร้องเพลงเพราะๆให้เราได้ฟังกันขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับแม็กนัทค่ะ
ก็อยากให้ช่วยกันร้องนะ
ก่อนเคยสับสนว่าเรื่องของเราจะเป็นอย่างไร จะเดินต่อไปเช่นไร จะรักกันได้ใช่ไหมอืมแต่เธอทำให้รู้หัวใจฉันเองจริงๆรักใคร มันรักเธอมากเท่าไร มันขาดเธอไปไม่ไหว
จากเคยคิดว่ารักของเราเป็นไปไม่ได้ เธอเข้ามาทำให้เข้าใจ เธอมีความหมายแค่ไหน
อยากบอกรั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 กเธอที่สุด นานเท่านานไม่มีวันหยุด ต่อจากนี้แค่เธอกับฉัน เดินเคียงข้างกันชั่วนิรันดร์
รัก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 เธอคนเดียว ไม่มีเหลียวไม่มองใครอีก เธอเท่านั้นให้คำสัญญา ว่าชั่วชีวิตของฉันรักเธอคนเดียว ก่อนเคยลังเลบางทีก็โลเล
แต่วันนี้โอเคแค่มีเธอข้างข้างกัน
ทุกวันฉันก็สบายใจได้ตื่นมาพบเธอ จากเคยคิดว่ารักของเราเป็นไปไม่ได้ เธอเข้ามาทำให้เข้าใจ เธอมีความหมายแค่ไหน
อยากบอกรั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 กเธอที่สุด นานเท่านานไม่มีวันหยุด ต่อจากนี้แค่เธอกับฉัน เดินเคียงข้างกันชั่วนิรันดร์
รัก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 เธอคนเดียว ไม่มีเหลียวไม่มองใครอีก เธอเท่านั้นให้คำสัญญา ว่าชั่วชีวิตของ
ฉันรักเธอคนเดียว อยากบอกรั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 กเธอที่สุดนานเท่าไรไม่มีวันหยุดต่อจากนี้แค่เธอกับฉันเดินเคียงข้างกันชั่วนิรันดร์ รัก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 เธอคนเดียวไม่มีเหลียวไม่มองใครอีกเธอเท่านั้นให้คำสัญญาว่าชั่วชีวิตของฉันรักเธอคนเดียว
ขอบคุณครับ